ดูนี่ น่ากินมากแก สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะพาทุกคนมา กิน บะกุ๊ดเต๋เออเจ้าดังเจ้าหนึ่งของหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนะจ๊ะนี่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  นี่เห็นเปล่าเอ่ย เขาชื่อร้านอ้วนบะกุ๊ดเต๋นะครับ เป็น อ่าร้านบะกุ๊ดเต๋ที่แบบว่าท้องถิ่นอะที่ ชื่อดัง ร้านหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันจ้ะ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับบักกุเตนี่สูตรสุไหงโกลกนะจ๊ะใหญ่มากนี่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  เขาจะมาพร้อมเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมกับ ตัว ไอ้ปาท่องโก๋นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยกันละกันนะครับ อันดับแรกนะ เราขอแบบว่าขอชิมน้ำก่อนนะฮะขอชิมน้ำนิดนึงก่อน นี่ชิมน้ำนิดนึงก่อน แล้ว เราสั่ง ข้าวข้าวเปล่ามาอีกถ้วยหนึ่งนะครับ แต่ยังเดี๋ยวเขาจะเอามาเสิร์ฟให้ อืม เข้มข้นดี อืมภายในก็จะแบบว่ามีกระดูกนะครับ แล้วก็พวกผักกาดขาว แต่เราขออนุญาตใส่ อ่าตัวพริกไทยเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นการชอบเออเป็นความชอบส่วนตัวนะ เวลากินอ่าบะกุ๊ดเตชอบกินแบบว่า พริกไทยเยอะๆโอ้ยลมแรงมาก อันดับแรกแล้วเราก็จะต้องเอา ตัวนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราชิมดู ดูนี่ น่ากินมากแก อืมอร่อย ชอบมากๆ กินกับข้าวเปล่าร้อนๆนะ อร่อยสุดยอด อืม นี่ และอันนี้คือปาท่องโก๋ที่เราแช่ลงไปเมื่อสักครู่นะฮะ ให้มันให้มันซับน้ำเข้าไปนะ แล้วกินนะ มันจะหอมอ่ะ อืม อืม นี่เราสั่งแบบว่าใส่ทุกอย่างมาเลยนะ จะมีทั้งกระดูก มีทั้งแบบว่าเครื่องในด้วย อืม อร่อยมาก อืม เดี๋ยวเราขอกินก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วนี่ก็เป็นความอร่อยของร้านอ้วนบะกุ๊ดเต๋สูตรสุไหงโกลกนะครับ ที่หาดใหญ่ หากเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมมานะครับ มาเที่ยวหาดใหญ่ก็ลองแวะมาทานกันได้นะครับ ที่ อ้วนบะกุ๊ดเต๋นะครับ เขาจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ ทุกวันนะฮะ ลอง search หาดูใน Google Map ก็ได้นะครับ เวลาเรามาที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีไฮไลท์ก็คือบะกุ๊ดเต๋ที่แบบว่าต้องต้องกินนะครับ และยังไงคราวนี้ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับ อ๋อ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ